เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง รออีกนาน รอ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวขอแม่ย่านางเรือก่อนนะครับ เพื่อนำอัฐิแล่งคานลงในเรือนะครับ ถือพานด้วยนะครับ ที่ลอยอัฐิแล่งคาน เราจะมีขั้นตอนสำคัญอยู่สองขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือการสรงน้ำอัฐิเพื่อขออโหสิกรรมแก่ผู้วายชนม์ และอีกขั้นตอนคือการกล่าวบูชาเจ้าแม่ ดอกไม้โปรยนะครับ
ถ่ายเป็นรูปวิดีโอไม่ดีกว่าเหรอ
ข้างบนนะครับ จับต่อกันครับ ก็คือน้อง จุติจุตัง
เพิ่นบอกโปรยลงต่ำๆ
ครับ สำหรับพิธีลอยอัฐิแล่งคานของแม่สมภารสุขน้อยก็ได้เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านผู้วาย